อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูมารียัมบินเจเลาะสอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ Hello students, my name is Teacher มารียัมบินเจเลาะนะคะ วันนี้นักเรียนอยู่ที่บ้านอย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูให้ไว้นะคะ ช่วงนี้โรคโควิดระบาด นักเรียนจะออกไปไหนอย่าลืมสวมแมสทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะ เด็กๆ พร้อมที่จะทำการบ้านหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูการบ้านกันเลย
ค่ะสำหรับป .5 นะคะ ครูจะมาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับ weather นะคะ weather ก็คือสภาพภูมิอากาศต่างๆนะคะ ที่เราพบเจอได้ในแต่ละวันนะคะ มีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนมาดูที่ช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างนี้เลยนะคะ ตั้งแต่ข้อ 1 จนถึงข้อ 9 นะคะ ข้อ 1 ตรงนี้นะคะ นี่คือชื่อสภาพภูมิอากาศ ส่วนรูปภาพก็คืออันนี้นะคะ รูปภาพของสภาพภูมิอากาศนะคะ ข้อ 1 อากาศเป็นยังไงคะ ข้อ 1 อากาศเย็นสบายใช่ไหมคะ อากาศเย็นสบายเราเรียกว่า cool cool นักเรียนลองอ่านตามคุณครูนะคะ cool นะคะ ข้อ 2 อากาศเป็นยังไงคะ ลมพัดพายุรุนแรงนะคะ เราเรียกว่า stormy stormy ส่วนข้อ 3 เป็นรูปนะคะ เราเรียกว่า lightning นะคะเราเรียกว่า lightning นะคะ ส่วนข้อที่ 4 นักเรียนดูต้นไม้เป็นยังไงคะ ใบไม้ร่วงไปหมดเลย ก็คืออากาศแห้งแล้งนะคะ อากาศร้อน ร้อนจนแห้งแล้งนะคะ ไม่มีน้ำ เราเรียกว่า dry dry นะคะ ส่วนข้อที่ 5 เป็นยังไงคะ ผู้ชายคนนี้ใส่แว่นตาสีดำนะคะ แล้วก็มีดวงอาทิตย์อยู่ใกล้ๆ อากาศร้อนมากๆเลย เราเรียกว่า hot hot ส่วนข้อที่ 6 นะคะ ผู้ชายคนนี้สวมเสื้อหนาวสวมเสื้อหนาๆ ใส่หมวกหนาๆ แล้วก็ใส่รองเท้าถุงเท้า อากาศเป็นยังไงคะ อากาศหนาวมากๆเลย ถ้าอากาศหนาวเราเรียกว่า cold เราเรียกว่า cold นะคะ ต่อไปข้อที่ 7 เป็นพายุหมุนใช่ไหมคะ พายุหมุนอย่างนี้ เราเรียกว่า tornado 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 นะคะ เป็นชื่อพายุหมุนลูกหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่า tornado นะคะ ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ ข้อที่ 8 นักเรียนดูผู้ชายคนนี้สิคะ เป็นยังไงคะ เปียกหมดเลย เปียกหมดเลยเราเรียกว่า wet wet นะคะ อาจจะมีฝนตก อาจจะโดนน้ำฝนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราเรียกว่าเปียกใช่ไหมคะ เปียกเราเรียกว่า wet ต่อไปข้อที่ 9 ข้อสุดท้ายนะคะเด็กผู้ชายคนนี้ชี้ไปที่ท้องฟ้า บนท้องฟ้ามี สายรุ้งใช่ไหมคะ สายรุ้งภาษาอังกฤษเราเรียกว่า rainbow rainbow นะคะ อันนี้เป็นคำศัพท์เรื่องเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศ สิ่งที่ครูอยากจะให้นักเรียนทำก็คือ ข้อที่1นะคะ อากาศเย็นสบายใช่ไหมคะ ข้อที่1นี้นะคะ อากาศเย็นสบาย cool ให้นักเรียนไปหาคำศัพท์ในร่มนี้นะคะ อันนี้เป็นรูปร่มนะคะ ให้นักเรียนไปหาคำศัพท์ข้อที่1 นักเรียนเจอคำว่า cool หรือยังคะ มันจะมีคำหลอกมาให้เรานะคะ พยัญชนะหลอกมาให้เรา คำไหนที่สะกดว่า cool นะคะ C O O L คำไหนคะนักเรียนเจอหรือยัง ครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะมาทำพร้อมกันก็ได้ค่ะ C O O L เจอหรือยังคะนักเรียน นี้นะคะ C O O L cool เจอแล้วใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนเจอคำศัพท์ข้อที่1แล้ว ให้นักเรียนนำคำศัพท์นี้มาใส่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่คือตัวอย่างข้อที่1 ส่วนข้อที่2จนถึงข้อที่9 ครูอยากจะให้นักเรียนลองฝึกทำเองนะคะ แล้วนักเรียนอย่าลืมทบทวนคำศัพท์นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้านักเรียนทบทวนคำศัพท์บ่อยๆ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ นักเรียนก็จะรู้ความหมาย ทำให้นักเรียนสามารถเรียนวิชาภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้านักเรียนมีคำถามอะไรตรงไหนนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหน สามารถสอบถามทางไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนการบ้านเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์